สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มากับพี่น้องวันนี้หนิงพามากินตำเหลาทะเล
ตำเหลาทะเล
ตำเหลาทะเลมากับพี่พี่เชียนค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เมนูใครอยากกิน
ผมอยากกิน
<laughs> อายเพิ่นว่ามื้อนั้นเห็นหนิงกินตำกุ้งสตรอเบอรี่เพิ่นคิดอยากเนาะค่ะหนิงก็เลยจัดให้แต่เอามากับแก้มเอาวันนี้ป่ะพี่กินเลย
มามาครับ
มาเลยค่ะพี่น้องบรรยากาศเที่ยงเที่ยงแดดร้อนๆเนาะค่ะพี่น้อง แห้งยิ่งใกล้จะถึงสงกรานต์ยิ่งร้อนเนาะพี่น้อง
ยิ่งร้อน
โอ้ยรสชาติจัดจ้านคือเก่าค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะหนวดหมึกค่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวร้อนๆกินตำๆเนาะโล่ง แดดร้อนๆลงมาเที่ยว น้ำตกแถวสระบุรีเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> แถวนครนายกเนาะน้ำตกเยอะอยู่ ผู้ที่อยู่ทางกรุงเทพบ่ได้กลับบ้านเนาะค่ะลงมาเที่ยวน้ำตกเย็นๆเนาะค่ะ อืม ร้อนมากเลยเนาะพี่เนาะ
ช่วยกันตายาย ช่วยกันตายาย โอ้ร้องอยู่
มันแก่นิ่งผ่าเม็ดออก วันอาทิตย์วันนี้วันหยุดของหลายๆคน <laughs> พี่หยุดไหม
ไม่หยุด
<laughs> กินเสร็จไปทำงานเนาะ ขอบายนะคะพี่น้อง อืม มันไม่สุกแล้ว อันนี้หนึ่งใช้เป็นกุ้งดองนะพี่ อืมไม่ใช่อันนี้หนูมาแก่แน่เลย ลูกเล็กๆแต่แก่เนาะพี่เนาะ อืม ค่ะ อืม เป็นไง
เปรี้ยว
เปรี้ยว อืม อืม ทั้งสมสตรอเบอรี่ทั้งสมมะเขือเขือ <laughs> ทั้งมะกอกเนาะค่ะพี่น้อง ใส่กระสมแบบ เข้ากันดีเนาะค่ะ ไป ไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้นี่ก็เลยเป็นเมนูตำเหลาทะเลเนาะค่ะมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า แซ่บเนาะค่ะจังไดนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะทุกทุกท่านที่ให้การสนับสนุนหนิงเสมอมาเนาะค่ะจนฮอดมื้อนี้มื้อที่หนิงมีรายได้เนาะค่ะในครอบครัวถึงแม้มันจะไม่เยอะเนาะพี่เนาะ ถึงแม้มันสิบ่หลายก็ถ้าบ่ได้พี่ได้น้องคอยสนับสนุนคอยรับชมติดตามให้ก็ ก็ก็คือสิบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องทุกบาทที่เป็นรายได้ก็นอนได้มาจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะนี่ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง คุณสนับสนุนกันไปโดนๆเด้อค่ะพี่น้องฮักหน่อยๆแต่ฮักโดนๆรักน้อยๆแต่รักนานๆเนาะ <laughs> สนับสนุนให้ช่องน้อยๆได้เติบโตขึ้นไปนะคะพี่น้องได้มีรายได้ในจุนเจือในครอบครัวเนาะค่ะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไป ค่ะไปละค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนี่ก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้นิ้งได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้นิ้งก็พี่พี่เชียนลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ